สวัสดีค่ะ พบกับทีเด็ดขอบลูกหนัง by เจ๊ดาวสายบวกค่ะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับทีเด็ดเมื่อวานที่แนะนำไปก็ตายนะคะ ต้องกราบขออภัยสำหรับคนที่ตามด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะทีเด็ดที่มาฝากกันก็จะเป็นคู่ระหว่างเอสเบิร์กนะคะ พบกับโฮโบค่ะ เตะกันเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้า นาทีนะคะ ในเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งรอบคัดเลือกนั่นเองอ๋อรอบตัดเชือกนะคะ ไม่ใช่รอบคัดเลือก ราคาค่ะ เปิดมาให้เอสเบิร์กต่ออยู่ที่เสมอควบครึ่งนะคะ สูงเต็มรายเต็มเกมสองลูกครึ่ง แล้วก็สูงแรกหนึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลสถิติกันสักหน่อยนะคะ เจ้าบ้านก่อนเลยนะคะเอสเบิร์กค่ะ ห้า นัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะคะ นัดล่าสุดเลย แพ้ให้กับลิงบี้ค่ะ ศูนย์ประตูต่อสามนะคะ ส่วนก็เล่นในบ้าน ห้า นัดชนะสามแพ้สองค่ะ ไปดูทางฝั่งทีมเยือนนะคะโฮโบรนะคะ ห้า นัดหลังสุด อ่า ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะคะ ล่าสุดเลยเสมอกับอเมเจอร์ค่ะ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะ ส่วนก็เล่นเป็นทีมเยือน ห้า นัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองค่ะ คู่นี้เจอกันล่าสุดเลยนะคะ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ก็เป็นทางด้านเอสเบิร์กนะคะ ที่ชนะไป สาม ประตูต่อสองนะคะ ถ้าดูจากสถิติ สี่ นัดหลังสุดเนี่ย คู่นี้ สี่ นัดหลังนะคะ จบสกอร์สูงแรกและสูงเต็มรายเต็มเกมทั้ง สี่ นัดเลยนะคะ เรทราคาวันนี้ก็เข้าทางนะคะ อ่า นะคะ ราคาวันนี้เจ๊ดาวให้อยู่นะคะ สูงเต็มรายเต็มเกมที่ราคา สอง ลูกครึ่ง แล้วก็สูงแรกนะคะ ที่ราคา หนึ่ง ลูกนะคะ ไปลุ้นเม็ดที่สองเอาสำหรับสูงแรกนะคะ หรือว่าใครจะรอกดบอลสดแล้วรอราคาครึ่งลูกครึ่งควบลูกก็ได้นะคะสำหรับสูงแรกฝากกันไว้ด้วยค่ะ คู่นี้ชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนนะคะ ส่วนใครสนใจอยากกดบอลสด อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี รับทีเด็ดเพิ่มเติม แอดไลน์หาดาวนะคะ ดี ดับเบิลยู เก้าเก้าสองห้า ค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ยังไงวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ